ในหัวข้อนี้นะครับผมก็จะอธิบายถึงคำว่า GDP นะครับที่เราเคยได้ยินตามบทวิเคราะห์ต่างๆตามที่นักเศรษฐศาสตร์พูดกันนะครับหรือตามในข่าวทีวีว่า GDP คืออะไรและมันชี้วัดยังไงนะครับแล้ววิธีการดูยังไงนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะค่อยๆเล่าส่วนประกอบของ GDP ไปเรื่อยๆว่ามีความเกี่ยวข้องกับใครบ้างนั่นเองนะฮะเอามาดูส่วนแรกก่อนก็คือว่ารัฐบาลกับระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะรัฐบาลเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวกลางระบบเศรษฐกิจระหว่างธุรกิจกับภาคครัวเรือนนะครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองฝั่งนี้นั่นเองนะจริงๆสองฝั่งเนี่ยเขาเชื่อมกันอยู่แล้วล่ะนะครับแต่รัฐบาลเนี่ยก็มีการเชื่อมเหมือนกันก็คือว่า คราวนี้มาดูรายได้ของรัฐบาลก่อนนะรายได้ของรัฐบาลคืออะไร รายได้ของรัฐบาลเนี่ยคือภาษีที่เก็บจากประชาชนและก็ภาคธุรกิจนะอย่างถ้าเกิดว่าเราเอาภาษีง่ายที่เรารู้จักก่อนนะเรา ทุกคนเนี่ยต้องเสียภาษีแน่ๆอยู่แล้วนะไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะเอาง่ายๆทางอ้อมก่อน ก็คือว่าไม่ใช่ทางอ้อมสิก็คือเอางี้ เราเวลาเราซื้อของเนี่ย ซื้อสินค้าเนี่ยนะครับเราต้องจ่าย VAT นั่นเองนะ VAT ประเทศไทยก็ 7% นะคิดจากมูลค่าของสินค้านะครับจ่าย 7% นั่นแหละก็คือภาษีที่เอาเข้ารัฐบาลนะฮะส่วนประชาชนคนทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องจ่ายภาษีเงินได้ประจำปีนะครับซึ่งก็จะยื่นภายในวันที่31มีนาคมของทุกๆปีนะครับก็เราต้องจ่ายภาษีกับภาครัฐ จริงๆแล้วธุรกิจแต่ธุรกิจเนี่ยก็มีการจ่ายภาษีด้วยจริงๆภาษีมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือน ภาษีนั่นนู่นนี่ยิบย่อยไปหมดเลยเนี่ยนี่ก็คือรายได้ทางหนึ่งของรัฐบาลนั่นเองนะฮะ คราวนี้ผมก็ให้ลองคิดก่อนว่าแล้วถ้าภาษีเนี่ยมันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้การที่รัฐบาลเนี่ยปรับภาษีเพิ่ม ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าเป็นการดึงเงินจากกระเป๋าประชาชนเนี่ยเข้าสู่รัฐบาลมากยิ่งขึ้น พอดึงเงินเข้าสู่รัฐบาลมากยิ่งขึ้นเนี่ยการบริโภคและการลงทุนก็ลดลงนะพูดง่ายอยู่ดีๆเก็บภาษีคนเพิ่มมากขึ้น ในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะมีภาษีเยอะแยะมากมายนะเช่นทุกท่านแน่ใจว่าเคยได้ยินไหมภาษีเรื่องของความหวานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรากินชาเขียวก็ปกตินะแต่คราวนี้ชาเขียวของเราเนี่ยโดนเก็บภาษีความหวานด้วยนะดังนั้นนี่ก็เป็นภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มให้กับรัฐบาลนะครับ ตอนนี้การที่รัฐบาลเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะการบริโภคการลงทุนมันก็จะลดลง แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยอยากให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือปล่อยให้มีการเก็บภาษีลดลงนะครับอาจจะเป็นช่วงบางช่วงก็ได้นะครับลดภาษีบางอย่างลงไปเนี่ยมันก็ทำให้การบริโภคและการลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะฮะก็คือดังนั้นเนี่ยรายได้หลักของรัฐบาลก็มาจากภาษีของประชาชนนั่นเองนะแล้วก็ทุกภาคส่วนรวมถึงธุรกิจด้วย คราวนี้แล้วรายจ่ายของรัฐบาลคืออะไรนะครับรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยก็คืองบประมาณแผ่นดินนะครับ ในตอนปี2563เนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณแผ่นดินเนี่ยประมาณ 3.2 ล้านล้านบาท เป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยสามารถเอามาใช้โดยที่จะแบ่งไปตามกระทรวงต่างๆนะครับก็รัฐบาลเงินในส่วนนี้เนี่ยก็จะถูกใช้ในการบริหารแล้วก็พัฒนาประเทศนะครับอาจจะเป็นเงินเดือนของราชการโครงการต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาประเทศต่างๆนะครับ แต่ปัญหาคือในตอนปี 63เนี่ยนะครับรัฐบาลเราตั้งได้ช้านิดนึงนะครับหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยกว่าจะประชุมสภากว่าจะ โหวตได้เนี่ยนะครับแล้วตอนผ่านร่างงบประมาณก็มีเรื่องของการเสียบบัตรแทนนิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้งบประมาณของเกษตรเนี่ยงบประมาณของไทยปี 63เนี่ยล่าช้านิดหนึ่งนะพองบประมาณล่าช้ามีผลยังไงนะ งบประมาณล่าช้าก็แปลว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับไม่สามารถเอาเงินงบประมาณเนี่ยไปใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะก็คือคนที่จะรอใช้จ่ายหรืองบลงทุนต่างๆเนี่ยก็ต้องชะลอลงไป แล้วมันดันเกิดภาวะโควิดพอดีเลยนะดังนั้นในการลงทุนต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องชะลอลงไปอีกนะครับ คราวนี้มาดูการค้าระหว่างประเทศนะประเทศไทยเนี่ยก็เปิดโอเพนนะครับในการค้าระหว่างต่างประเทศได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมีความถนัดไม่เหมือนกันมีทรัพยากรแตกต่างกันที่แน่นอนล่ะไทยเนี่ยไม่มีน้ำมันนะครับหรือมีก็น้อยนะครับก็จะเป็นต้องนำเข้าน้ำมันนั่นเองนะจึงต้องมีการซื้อขายระหว่างกันนะครับ สิ่งหลักๆที่ไทยนำเข้าได้แก่อะไรบ้างนะครับสินค้านำเข้าก็น้ำมัน เครื่องจักร สินค้าเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเราก็จะนำเข้านะครับหรือสินค้าฟุ่มเฟือยบางอย่างพวกนี้เรานำเข้าสินค้าส่งออกนะครับให้เดาว่าไทยส่งออกอะไรบ้างนะครับทุกท่านอาจจะคิดถึงข้าวนะครับคิดถึง สินค้าเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยไทยส่งออกพวกยานยนต์เนี่ยเยอะมากนะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เยอะนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรแน่นอนที่เรารู้จักกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอการนำเข้าส่งออกเนี่ย มันก็มีผลกับเศรษฐกิจ เพราะประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะเราเป็นประเทศผู้ผลิต แล้วก็ส่งออก ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ถ้าเศรษฐกิจโลกดีเช่นเราส่งออกไปจีนส่งออกไปอเมริกาส่งออกไปญี่ปุ่นส่งออกไป ตะวันออกกลางอย่างเงี้ยสมมติแล้วกันนะเราส่งออกไปยุโรปด้วยเนี่ยนะครับถ้าในฝั่งที่เราส่งออกไปเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีเขาก็จะมีการบริโภคมากขึ้นเขาก็จะซื้อสินค้าเรามากขึ้นนะดังนั้นเนี่ยการส่งออกเนี่ยก็มีผลต่อภาวะเศรษฐกิจเหมือนกัน การนำเข้าก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าเรานำเข้ามาเขาเยอะนะครับมันก็จะเป็นการเสียดุลทางการค้านะดังนั้นเนี่ยสองตัวนี้มันก็จะมีผลต่อภาวะเศรษฐกิจ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของภาคบริการหน่อยก็คือการท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็นภาคที่นำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับอาจจะไม่เท่ากับการส่งออกนะแต่ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่มีนัยสำคัญเลยนะฮะ เอาหลักง่ายๆก่อนนะในช่วงปี 2020 เนี่ยนะครับประเทศไทยโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับปี 19 แล้วกันนะประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนจากการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ 20% ของ GDP ดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถละเลยได้เลยนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในช่วงแย่ๆได้ในหลายๆครั้ง เราเคยจำได้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยที่เรามีภาวะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะชูนโยบาย Amazing Thailand ไม่รู้ทุกท่านจำได้ไหมเป็นการกระตุ้นให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยเพราะเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างโชคดีนะเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรที่สวยงาม นะฮะ ทุกท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าชายหาดบ้านเราเนี่ยสวยมากนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ยถือว่าสวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยเนี่ยถือว่าสวยมากเกาะต่างๆของไทยสวยมากทรัพยากรไทยสวยมากนะครับอาหารไทยก็อร่อยถูกปากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับสภาพความแวดล้อมของเมืองไทยนะครับรอยยิ้มของเมืองไทยเนี่ยทำให้เป็นที่ดึงดูดของชาวต่างชาติดังนั้นเนี่ยกรุงเทพเนี่ยนะครับเป็น เขาเรียกว่า destination หรือว่าจุดหมายปลายทางในการเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในอันดับต้นๆเลยแล้วกันของโลกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างเงินหรือนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศค่อนข้างมาก แต่ปัญหาก็คือว่าช่วงนี้นะครับมันเกิดภาวะโควิดพอดีเลยนะช่วงที่ผมอัดคลิปนะครับ ทำให้จำเป็นต้องปิดสนามบินนะครับก็คือโควิดเนี่ยมันเกิดจากประเทศเกิดเริ่มต้นจากประเทศจีนแล้วกันนะครับก็คือมีชาวจีนติดโควิดเนี่ยแล้วทำให้ หลายๆประเทศเนี่ยก็ติดโควิดไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ทำการปิดสนามบินนะครับไม่อนุญาตให้ท่องเที่ยวเข้ามานะครับช่วงตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนปลายเดือนมีนาคมนะครับตั้งแต่ลูกค้าหลักของเราคือจีนเนี่ยนะครับเขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวของไทยเนี่ย drop ลงเนี่ยนี่คือยอดรายวันนะครับ drop ลงไปค่อนข้างมาก แล้วช่วงปิดสนามบินเนี่ยก็คือแทบจะเหลือศูนย์เลยคือแทบไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะครับดังนั้นเนี่ย รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยในช่วงที่เกิดปัญหาโควิดเนี่ยคือหายไปค่อนข้างมาก พอหายไปมากขนาดนี้มันก็กระทบกับภาวะหลายๆอย่างตามมาธุรกิจโรงแรมนะธุรกิจที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ต่างๆนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับที่เกี่ยวข้องโรงแรมต่างๆพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าโควิดเนี่ยยังลากไปอยู่ค่อนข้างนานเนี่ยคนที่อยู่ใน sector นี้หรือ sector เกี่ยวข้องเนี่ยจะตกงานค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมจำตัวเลขคร่าวๆก็เขาประมาณการไว้ที่ประมาณ 7.1 ล้านคนนะถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยเมื่อเทียบกับ แรงงานในระบบของไทยที่ 37 ล้านคน คราวนี้ก็มาดูว่าไอ้2 sector เนี่ยนำเข้าส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยสัมพันธ์กับอะไรบ้างนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับค่าเงินบาทนะค่าเงินบาทก็จะเคยได้ยินเนาะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าเงินบาทอ่อนนะครับอ่ะมาดูค่าเงินบาทแข็งนะครับ ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยก็คือการที่ค่าเงินบาทของเราเนี่ยมีค่ามากขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลอื่นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะมักเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับเพราะว่า US ดอลลาร์ก็จะเป็นคล้ายๆหน่วยเงินกลางที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ คำถามคือค่าเงินบาทแข็งมันดีกับประเทศไทยไหมคำตอบคือมักจะไม่ค่อยดีกับประเทศไทยเท่าไหร่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ได้เงินตราต่างชาติเข้ามาในไทยได้เงิน US เข้ามาในไทยได้เงินหยวนเข้ามาในไทยได้เงินเยนเข้ามาในไทย ดังนั้นเนี่ยการที่ค่าเงินบาทแข็งก็แปลว่า1 US แลกเป็นเงินบาทได้น้อย นะครับพอแลกเป็นเงินบาทได้น้อยเนี่ยอย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากมาเพราะว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินบ้านเขาเยอะมากเพื่อแลกเป็นเงินบาทในการมาเที่ยวไทยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเงินบาทแข็งมากๆเขาก็ไม่อยากมานะฮะ ดังนั้นเนี่ยมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งคือประมาณช่วงประมาณปลายปี19เนี่ยเงินบาทไทยเนี่ยเคยไปอยู่ที่แถวประมาณสัก29ปลายๆนะครับ29ปลายๆนะครับ คราวนี้ค่าเงินบาทอ่อนนะค่าเงินบาทอ่อนคือการค่าเงินบาทที่มีเทียบกับสกุลอื่นแล้วมีราคาสูงขึ้นนะครับอย่างเช่น1ดอลลาร์เนี่ยสามารถแลกได้35บาทแล้วกันนะครับ USD โอเค ถูกแล้วนะครับ1 USD ได้เท่ากับ35บาทนะครับอย่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีผลดีกับภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าส่งออกเราส่วนใหญ่จะส่งออกนะแต่คนนำเข้าจะเหนื่อยหน่อยนะครับส่งออกเนี่ยก็จะค่อนข้างยิ้มเลยเพราะว่าเราได้รับเงินเป็นรูปของ US ดอลลาร์แล้วพอแลกเป็นเงินบาทเนี่ยเราแลกได้มากขึ้นนั่นเองนะฝั่งส่งออกจะค่อนข้างชอบนะครับนักท่องเที่ยวสนใจมาเที่ยวไทยมากขึ้นเพราะว่าคุ้มค่า ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยแทนที่จะไปเที่ยวประเทศอื่นเนี่ยไปเที่ยวไทยเนี่ยใช้เงินน้อยกว่านะยิ่งอาหารไทยเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับก็ถือว่ายิ่งคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าสินค้านำเข้าจะสูงขึ้นนะครับก็เช่นน้ำมัน สมมุติแล้วกันนะถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นก็มีผลต่อต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ฝั่งนำเข้าเสียผลประโยชน์แต่ฝั่งส่งออกเนี่ยได้ประโยชน์ฝั่งท่องเที่ยวได้ประโยชน์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งได้เงินต่างชาตินะครับก็จะชอบเงินอ่อนเงินบาทอ่อนมากกว่านะครับซึ่งทางแบงก์ชาติก็ทำหน้าที่ในการดูแลค่าเงินบาทด้วยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะพยายามปล่อยให้เป็นไปตามกลไกราคาแล้วก็มีการควบคุมบ้างนะครับไม่ให้มันผันผวนจนเกินไป คราวนี้มาดูคำว่า GDP นะครับ GDP คืออะไรนะครับ GDP เนี่ยก็รวมทุกอย่างที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นเอามารวมกันเป็น GDP นะครับ GDP เนี่ยย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Product นั่นเองก็คือ มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะครับก็คือพูดง่ายคือในประเทศเนี่ยสร้าง ผลิตภัณฑ์มวลรวมออกมาเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆอย่างนั้นนั่นเองนะครับ เป็นการวัดมูลค่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของประเทศในช่วงเวลาหนึ่งนะครับสะท้อนถึงการขยายตัวของภาวะเศรษฐกิจ GDP เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวเลขอย่างเช่นหลักล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่เขาใช้ดูกันเป็นเปอร์เซ็นต์หมายความว่าช่วงเวลาเดียวกันคือปีนี้เทียบกับปีแล้ว GDP ของประเทศเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค GDP ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วย C บวก I บวก G บวก X แล้วก็ลบกับ M อ่ะย่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่าแต่ละตัวคืออะไร C คือ customer นะครับขออภัย C คือ consumption ก็คือการบริโภคภาคเอกชนว่าภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนบริษัทนะครับเขามีการบริโภคมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือว่ารายได้เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายของเราคือรายได้ของคนอื่นนะถ้ามีการบริโภคมากขึ้นนะครับ consumption ก็จะมากขึ้น ก็คือการบริโภคภาคเอกชนก็สูงขึ้น ถัดมาก็คือ I ก็คือภาคการลงทุนของเอกชน ว่าเอกชนนี้มีการขยายการลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วน G ก็ย่อมาจากว่า government ก็ดูว่าภาครัฐเนี่ยมีการลงทุนเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายของภาครัฐเท่าไหร่นะ ดังนั้น G เนี่ยมักจะหวังได้อยู่แล้ว เวลาเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย G เนี่ยก็จะเป็นตัวนำนะ ก็ต้องเป็นตัวนำในการ ขยาย ภาวะเศรษฐกิจให้มันอยู่ในภาวะดีขึ้นนะ เพราะว่า G เนี่ยมันมีเงินอยู่แล้วก็คือว่าเงินพวกงบประมาณต่างๆ ก็เร่งใช้จ่ายงบประมาณต่างๆ เพื่อให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย G ก็มักจะเป็นตัวที่คาดหวังได้นะครับ ส่วน X กับ M คืออะไร X ก็คือ export นะครับ ส่งออก ส่วน M ก็คือนำเข้าก็คือ import นั่นเองนะครับ ก็คือ X ลบ M ก็คือดุลการค้าที่เราเกิดขึ้นระหว่างประเทศนั่นเอง ถ้าเราส่งออกเยอะเราก็จะมีเงินเข้ามาในประเทศเยอะนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างพวกนี้นะครับ 4-5 ตัวนี้มันก็เกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย เวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องดูภาพรวมว่าใน 5 ตัวเนี้ยมันมีตัวไหนดีบ้าง ตัวไหนแย่บ้าง แล้วก็ค่อยๆปิดทีละตัวอ่ะเรามาวิเคราะห์ปี 2020 กันแล้วกันสมมติแล้วกันนะ ช่วงโควิดอ่ะเอาช่วงโควิดแล้วกัน การบริโภคภาคเอกชนอาจจะ drop ลง การลงทุนแน่นอน drop ลงนะครับ แล้วก็ภาครัฐอาจจะต้องภาครัฐช่วงนี้นะครับ ตอนช่วงโควิดเนี่ยมีการออกพรกเงินกู้1ล้านล้านบาทนะครับ เพื่อใช้จ่ายในช่วงโควิดนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนของภาครัฐเนี่ยเข้ามาเติมตรงนี้ด้วยนะครับ ส่งออกอาจจะ drop นิดนึงเพราะว่าโควิดเนี่ยกระทบกับทั้งโลกนะครับนำเข้าก็อาจจะ drop ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ GDP เนี่ยก็ดูให้ครบทุกๆตัวเนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นตัวที่ เป็นพระเอกในช่วงนั้นๆนะครับอย่างช่วงที่เคยแย่ในอดีตเนี่ยเราก็จะใช้การท่องเที่ยวชูนำนะก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนในภาวะเศรษฐกิจไทยนะเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราพร้อมอยู่แล้ว เรามีโรงแรมอยู่แล้ว เรามีทรัพยากรอยู่แล้ว เรามีธรรมชาติอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นการนำเงินของต่างชาติเนี่ยเข้ามาเติมกับภาวะเศรษฐกิจไทย อย่างต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยก็เอาเงินมาใช้ในไทย กินอาหารไทย พักโรงแรมไทย แล้วก็ไปจ้างแรงงานไทยในการทำงานต่างๆพวกนี้ต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ดู GDP คำถามคือแล้วดูยังไงนะครับ เขาจะเป็นตัวเลขในการเปรียบเทียบก็คือว่า year on year ก็คือปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับ year on year คืออะไรก็คือเขาจะเขียนอย่างเงี้ย YOY นะครับ ย่อมาจาก year on year หรือว่า year over year นะครับก็คือว่า ปี 2020 เนี่ย GDP ทั้งประเทศเนี่ยเมื่อเทียบกับปี 2019 แล้วเติบโตหรือถดถอยกี่เปอร์เซ็นต์ โดยปกติเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันจะค่อนข้างโต โตมากโตน้อยเนี่ยค่อยว่ากันโตเนี่ยคือมันจะเป็นบวกเช่นสมมติบวก 2% สมมติปีที่แล้วเนี่ย GDP ประเทศไทยเนี่ย1ล้านบาทนะครับโต 2% เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ล่ะ 2% ของ1ล้านบาทก็ 20,000 นะก็เป็น1ล้านกับ 20,000 ประมาณนี้ก็คือการที่เศรษฐกิจมาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆโดยปกติแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะโตขึ้นมาเรื่อยๆโตช้าโตเร็วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะโตค่อนข้าง ช้าหน่อยแล้วกันนะประมาณ 2% 3% 4% อยู่แถวๆนี้นะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนช่วงเมษาปี 2020 นะครับก็มีการคาดการณ์จาก IMF แล้วว่า เนื่องจากภาวะโควิดเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีภาวะเศรษฐกิจติดลบที่ 6.7% ถือว่าเป็นการติดลบที่เยอะมากนะครับในปีหนึ่งนะครับเมื่อเทียบจาก หลายๆภาวะวิกฤตที่ผ่านมาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการติดลบในรอบหลายๆปีนะปกติไทยจะไม่ค่อยติดลบนะก็จะบวกมากบวกน้อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ปี 2020 ที่มีภาวะโควิดเนี่ย IMF คาดการณ์ว่าติดลบที่ 6.7% ก่อนหน้านี้เนี่ยทางแบงก์ชาติได้ออกมาคาดการณ์แล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะติดลบที่ 5.3% แต่การคาดการณ์พวกนี้เนี่ยมันสามารถมีการปรับปรุงได้นะครับตามข้อมูลและภาวะที่เข้ามากระทบนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยคือการคาดการณ์จะเป็นเท่าไหร่แล้ว ของจริงที่เกิดขึ้นนะครับการ GDP ของประเทศไทยจะเป็นเท่าไหร่จริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องคอยติดตามในช่วงถัดไปนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะในคลิปนี้คงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ